เอาละ วันนี้ข้าจะมาเล่าประวัติ เล็กน้อยก่อนที่ข้าจะเข้าโรงเรียนให้พวกเจ้าฟัง ประวัติของข้าก็ไม่มีอะไรมากหรอก ข้าก็เป็นแค่แวมไพร์ แต่แค่ข้าจะเป็นเลือดผสมแล้วนะ ข้าจะไม่เล่าถึงพ่อกับแม่แล้วกัน เพราะว่าพวกท่านได้เสียไปแล้ว ข้ามเรื่องเศร้าไปดีกว่า งั้นมาฟังประวัติสักเล็กน้อยของข้าต่อ ข้าก็เป็นแวมไพร์ แวมไพร์ที่ชอบอยู่ในความมืด ที่ไม่ค่อยจะออกจากความมืดสักเท่าไหร่ ความมืดที่หมายถึงก็ ที่บ้านที่ไม่ค่อยจะมีแดด ที่ร่มร่มร่มแล้วนะ ตอนนี้ก็ปัจจุบันข้าอยู่กับลุงที่ให้ข้าอาศัยอยู่ด้วย ลุงเขาก็เป็นคนใจดี แต่ก็ จะว่ายังไงดี ก็แปลกๆนิดนึงสำหรับข้า แต่อาจไม่แปลกสำหรับเจ้าก็ได้ พวกเจ้าลองดูแล้วกันว่าลุงข้าเป็นยังไง ลุง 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 ลุงอยู่ไหม ข้าขอเข้าไปได้ไหม เอ้ย อยู่เว้ย เข้ามาเลย ไอเด็กโง่เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเด็กโง่ แกเข้ามามีอะไรล่ะ เปล่าหรอก ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากมาดูเฉยๆ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก งั้นข้าขอตัวละ เออ เออ จะไปไหนก็ไปไป เจ้าอาจจะคิดว่ามันแปลกหรือไม่แปลกก็แล้วแต่เจ้า แต่ข้าคิดว่ามันแปลก เพราะเสียงของเขาเป็นแบบนั้นเลยนะ ข้าก็เลยเรียกเขาว่าลุง แต่อันที่จริงแล้วเขาก็อายุไม่ค่อยต่างจากข้ามากเท่าไหร่หรอก เขาก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของพวกเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าข้าเรียกเขาว่าลุงเพราะเสียงเขาเป็นแบบนั้น เอาละ งั้นก็ขอจบไว้แล้วกัน